สายดริ้งค์สายปาร์ตี้ตามเจมาเลย ลมหนาวมาแบบนี้ไปนั่งฟังเพลงบนดาดฟ้าชิลๆกันดีกว่า ที่นี่เลยค่ะ Unique Bar รัชดา ร้านอาหารและ Rooftop Bar น้องใหม่ใจกลางรัชดา ที่นี่เขารองรับทั้งคนที่มานั่งดื่มชิลๆหรือปาร์ตี้สนุกๆเลยนะคะ ร้านอยู่บนตึก หก ชั้น ในโซนของ Unique Bar จะมี สอง ชั้น ในส่วนของร้านอาหารชั้น ห้า จะมีทั้ง indoor และ outdoor โซน indoor จะมีดนตรีสดด้วยนะคะ ใครอยากจอยสนุกสนุกแดนซ์เบาๆ มาที่ชั้นนี้เลย แอบกระซิบว่าเขาจัดวงนักร้องดังๆ มาที่นี่ทุกสัปดาห์ ส่วนชั้น หก เป็น Rooftop Bar ชั้นดาดฟ้าวิวสวย feel ดี มีดนตรีสด โซนนี้เหมาะสำหรับมานั่งดื่มและฟังเพลงเบาๆ เมาท์มอยกับแก๊งเพื่อนเลิศเวอร์ส่วนอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารรสชาติจัดจ้านเข้มข้นเลยค่ะ แน่นอนว่ามาถึงทั้งทีเจ๊ก็จัดเต็มโต๊ะ ทั้งต้มยำทะเลหม้อไฟ เมียงหมูสามชั้น ข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาว สปาเกตตี้ขี้เมากุ้ง ซาซิมิแซลมอน ยำแซลมอน หมูคั่วพริกเกลือ เป็นต้น แต่ละเมนูคือแซ่บถูกปากเจ๊มาก เมนูมีเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ใครที่เป็นสายกับแกล้มต้องชอบแน่นอน มีอาหารแล้วเครื่องดื่มก็หลากหลาย ค็อกเทลม็อกเทลก็จัดเต็ม ที่สำคัญอาหารตาเยอะสุดๆ เพราะเขามีบรรดาหนุ่มหล่อคอยมาต้อนรับเยอะมาก แต่ละคน taste ดีทั้งนั้นเลยค่ะ ใครที่ยังไม่มีสถานที่นัดตี้กับแก๊งเพื่อน เจแนะนำที่นี่เลยค่ะ อยู่ใจกลางรัชดาตรงข้ามกับเทวาลัยพระพิฆเนศ ถ้าหากมองขึ้นมาก็จะเห็นพระจันทร์จำลองดวงใหญ่ลอยให้เห็นอยู่ลิบๆ อันนี้คือ signature ของร้านเลย เปิดทุกวัน หรือเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Unique Bar รัชดาได้เลย